มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มูฟออนสวยๆ โบ เมลดา เปิดใจครั้งแรกนะคะ รับคุยกับพระเอกคนนี้ค่ะ ถูกจับจิ้นกันสนั่นนะคะ อยากจะให้เป็นคู่กันจริงๆ สำหรับนางเอกสาวโบเมลดากับพระเอกหนุ่มหน้าตี๋อาเล็กธีรเดชนะคะ ที่ช่วงนี้มีโมเมนต์ให้เห็นกันตลอด บอกเลยว่าคู่นี้เคมีเข้ากันดีๆค่ะ ล่าสุดถือว่าเป็นการออกมาพูดครั้งแรกของสาวโบนะคะ ถึงความสัมพันธ์กับพระเอกหน้าตี๋ผ่านทางนายเอนเตอร์เทนนะคะ โดยเธอเองรับแบบเขินๆว่ากำลังคุยกับอาเล็กอยู่ค่ะ โดยโบเองนะคะ เปิดใจว่าอะไรไม่รู้ไม่รู้ หนูเป็นผู้หญิงนะ หนูไม่ตอบ จริงๆเขาก็เป็นพี่ที่น่ารัก เราคุยกันมากขึ้น อย่างที่ทุกคนเห็นพี่เขาเป็นคนน่ารักเสมอต้นเสมอปลาย ดีกับเราแล้วก็ทุกคน ส่วนที่ไปออกรายการของพี่อาเล็กก็สนุกนะคะ เพราะเราได้ทำอะไรหลายอย่าง เหมือนคนจะโฟกัสโบกับพี่อาเล็ก แต่จริงๆก็ไปตามรอยอาหารเหมือนกันค่ะ ส่วนประเด็นที่มีคนเห็นไปกินข้าวด้วยกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ เพราะมีการคุยงานกันด้วย แล้วก็ไปกันหลายคน แล้วที่บอกว่าพอคนเห็นแล้วเดินแยกกันไม่เคยทำแบบนั้นนะคะ ก็เดินปกติไปกันหลายคนจะแยกทำไม ถามว่าตอนนี้โสดไหม โสดค่ะ โสดอยู่ เวลาโดนถามถึงเรื่องนี้ก็เขินไหม ก็เขินนะคะ ปกติแหละ เวลามันผ่านมาสักพักแล้วเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องหาอะไรที่ทำหัวใจของเราให้แข็งแรงขึ้น ตอนนี้หัวใจแข็งแรงอยู่ค่ะ เพราะว่าออกกำลังกาย ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รีบร้อน อะไรที่ทำให้เรามีความสุขเราก็อยู่ตรงนั้นค่ะ พี่อเล็กมีความสุขไหม โบตอบแทนเขาไม่ได้ ต้องไปถามเขาเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ